เปิดแรงๆเลย
เขาลูกจ้างได้นำกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยรถดับเพลิงช่วย ก็ค้นหาให้ละเอียดครับแล้วก็ดับเพลิง สองคนนะครับ ไอ้พวกเราค้นหานะครับก็
กู้ชีพเข้ามาเลย
ยกแถวยก
1 2
ด้วย
เหตุการณ์ที่เกิดในห้องนั้นไม่มีนะครับ ไม่มีตัวจะวิ่งกันโกลาหลหมดนะครับเมื่อกี้ขั้นตอนนี้เราอาจจะ
นำผู้บาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลต่อไปนะครับเข้าไปค้นหา
จัดการได้หรือว่าจะอยู่ที่งานไฟฟ้ากองช่างไหม เราจะทำยังไง เพราะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมี